เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงชะตาของท่านผู้เกิดในราศีกรกฎ ซึ่งมีอายุอยู่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปี ตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง บอกให้เห็นถึงห้วงเวลาที่กงล้อแห่งกรรมเริ่มหมุนเปลี่ยน จุดเปลี่ยนแห่งชีวิตกำลังปรากฏ หากแม้นตั้งตนอยู่ในธรรม มันเพียรตั้งใจ ย่อมพลิกชะตาให้เจริญยิ่งนัก ในเรื่องแห่งการงาน ดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรเล็งราศี ส่งผลให้ผู้เกิดในราศีนี้ได้ผ่านพบภารกิจใหม่ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือได้มอบหมายหน้าที่สำคัญ หากทำการด้วยสติและขันติ จะก่อเกิดผลดีอย่างแรงกล้า ผู้ใดที่เป็นข้าราชการ นักบริหาร หรือเจ้าของกิจการใหญ่ มีโอกาสไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูง ส่งผลให้ชื่อเสียงขจรไกล ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือค้าขาย ให้มันสังเกตฤกษ์ยามประกอบการ และเลี่ยงวันอังคารในช่วงขึ้น สิบสาม ค่ำถึงแรม สี่ ค่ำจักเป็นมงคลนัก ด้านการเงิน เดือนนี้มีจังหวะของดาวศุกร์เดินสู่เรือนเกษตรา เงินทองย่อมไหลมาเป็นระลอก หากแม้นรู้จักแบ่งจัดเก็บ รู้จักลงทุนให้เหมาะสมตามวิถีตน จะเกิดทรัพย์เหลือเก็บเหลือใช้ ทว่าอย่าหลงไหลในลาภลวง หรือหนี้สินในรูปแบบที่เกินกำลัง เพราะมีเงาราหูรบกวนทำให้เสียรู้ผู้คนในบางคราว โดยเฉพาะเพศตรงข้ามหรือมิตรภาพเก่า ขอให้พึงสังวร ส่วนเรื่องแห่งความรัก คนมีคู่ที่อยู่กินกันมานาน จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตใหม่ บางคู่แต่งงาน บางคู่วางแผนสร้างหลักฐานมั่นคง ร่วมกันซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือขยับขยายครอบครัว อาจมีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์หรือคลอดบุตร คนโสด ระวังความรักฉาบฉวย คนเข้ามาในยามรุ่งโรจน์ อาจมิใช่ผู้ที่จะอยู่เคียงข้างในยามทุกข์ อย่าหลงรูปหรือวาจาหวานฉ่ำ จงฟังเสียงหัวใจตนเองให้ถี่ถ้วน สุขภาพของท่านเดือนนี้ควรใส่ใจเรื่องระบบเลือด ความดัน และระบบย่อยอาหารโดยเฉพาะผู้มีอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป อย่าได้ชะล่าใจเพียงเพราะเห็นว่ายังแข็งแรงภายนอก ควรตรวจสุขภาพเป็นระยะ และเลือกบริโภคอาหารที่สมดุล มันออกกำลังกายตามวัยโดยไม่หักโหม อาจมีเหตุให้ป่วยด้วยอาการสะสม หรือโรคเก่าเรื้อรังกำเริบ หมั่นเจริญสติ ฝึกหายใจลึกๆ ช่วยให้จิตเป็นสุข โชคลาภในเดือนนี้ มีลางสังหรณ์บางอย่างมาเตือนก่อนหน้า เช่น ฝันถึงน้ำใสสะอาด ฝันเห็นพญานาคหรือสัตว์ใหญ่ในน้ำ ถือเป็นมงคล และเป็นสัญญาณแห่งการได้รับทรัพย์ไม่คาดฝัน บางท่านได้รับของจากผู้สูงอายุ หรือญาติที่จากกันไปแล้วมาให้โชค ควรกราบไหว้บูชาท่านผู้มีพระคุณ จุดธูปเทียนหน้ารูปบรรพบุรุษทุกวันพฤหัสบดี เพื่อเปิดทางบุญ เคล็ดลับในการเสริมดวงของท่านในเดือนนี้ ให้จัดดอกไม้ขาวหรือดอกบัวใส่พานบูชาพระในวันจันทร์ หรือวันพฤหัสบดี พร้อมกล่าวคำขอบารมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ที่เคยสอนสั่ง ควรทำบุญตักบาตรด้วยของที่ตนรักแต่ไม่ยึดติด เช่น ของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ อาหารที่เคยโปรดแต่ตั้งใจงด อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร จะหนุนดวงให้พ้นเภทไข ผู้ใดมีใจอยากเสริมพลังชีวิตให้เข้มแข็ง ควรหมั่นสวดมนต์บทพาหุงมหากา และพระคาถาชินบัญชร พร้อมตั้งจิตกราบพระแม่ธรณี และพระแม่คงคา เพื่อให้ทรัพย์ไม่รั่วไหล และอยู่เย็นเป็นสุขในบ้านเรือนแห่งตน เรื่องของจิตใจหรือ mindset แห่งชีวิต ผู้ที่อยู่ในช่วงอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี ย่อมมีความกังวลในภาระมากกว่าวัยอื่น ขอให้รู้ไว้ว่าความเหนื่อยหน่ายในวันนี้ คือกุศลกรรมที่ท่านได้ปลูกไว้ให้ตนเองในอนาคต อย่าหวั่นไหวกับคำคน อย่าท้อแท้ต่อความเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งย่อมมีวันผ่าน หากตั้งมั่นในศรัทธาให้ตนเอง ท่านจักเป็นผู้ชนะใจทั้งปวง ส่วนผู้เสาะแสวงหาเลขมงคล หรือโชคลาภแห่งสลากพิมพ์นั้น ขอให้พิจารณาตัวเลขที่เกี่ยวพันกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่นเลขวันเดือนปีเกิดของหลวงพ่อองค์สำคัญ หรือเลขวันครบรอบของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เลขเด็ดจากคำทำนายเดือนนี้ ได้แก่ หนึ่งสาม สองเก้า ห้าศูนย์ แปดเจ็ด เก้าหก และชุดสองตัวล่างที่ควรพิจารณา ศูนย์หก หนึ่งสี่ สามแปด เลขจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนศรัทธากันมากในช่วงนี้ อาทิ หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ ห้าเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด พญานาคราชคำชะโนด สามเก้า เก้าสาม สี่สอง หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม สองแปด เจ็ดแปด แปดสอง ทั้งนี้ทั้งนั้น โชคลาภนั้นคือผลแห่งบุญเก่าและบุญใหม่ ควรเสริมด้วยบุญกุศลจึงจะมั่นคงยั่งยืน ขอจงตั้งใจเดินทางชีวิตในเดือนนี้ด้วยสติมั่น หัวใจมั่น และไม่ลืมคุณแห่งกรรมดีในอดีต ขอให้แสงแห่งบุญรักษาท่าน ให้พ้นจากเคราะห์พาล เข้าสู่ทางแห่งโชคชัย สว่างไสวด้วยธรรมและเมตตาเทอญ
ขออัญเชิญอรรถาธิบายแห่งดวงจิตและจริตใจของชาวราศีกรกฎ ผู้มีอายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปี ซึ่งอยู่ในวัยที่เรียกได้ว่าเสาหลักแห่งชีวิต โดยขออิงตามศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ไทยโบราณ ผสมจิตวิทยาเชิงลึก จะขอแจกแจงอย่างวิจิตรพิสดาร เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รู้ตน เข้าใจตน และเห็นหนทางสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ถึงพร้อมด้วยสุขอันมั่นคง ชาวราศีกรกฎนั้น ถูกปกครองด้วยดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดวงใจแห่งน้ำและตัวแทนของความรู้สึก ความเปลี่ยนแปลงและความอ่อนโยน ยิ่งเมื่อเข้าสู่วัย สามสิบถึงห้าสิบ ปี จิตใจยิ่งซับซ้อน หวั่นไหวง่ายกับทุกการเคลื่อนไหวของโลกภายนอก แต่เบื้องลึกแล้ว จิตใจมั่นคงต่อสิ่งที่ตนรักและผูกพันอย่างแน่นแฟ้น เป็นผู้มีหัวใจแม่ ไม่ว่าท่านจะเป็นเพศใด นิสัยพื้นฐานของชาวกรกฎวัยนี้ ย่อมเป็นผู้เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบ เสียสละต่อครอบครัว และมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่ทำคือเพื่อคนที่รัก แม้ตนเองจะเหนื่อยกายหรือจิตใจก็ยอมอดทน พูดน้อยในที่สาธารณะ แต่คิดมากอยู่ภายใน มีความกลัวผิดพลาด กลัวทำให้คนผิดหวัง จึงมักตัดสินใจช้า เพราะต้องคำนึงหลายด้าน เมื่อเข้าสู่วัย สามสิบ ปีขึ้นไป บุคลิกของชาวกรกฎจะยิ่งดูนุ่มนวล สุขุม และมีเมตตา เป็นผู้ใหญ่ที่คนรอบข้างไว้ใจได้ มักเป็นเสาหลักของบ้านหรือที่ทำงาน เป็นคนเก็บอารมณ์เก่ง แต่หากเมื่อใดที่อารมณ์ถึงจุดอิ่มตัว ก็อาจหลั่งน้ำตาโดยไม่อาจห้าม หรืออารมณ์อ่อนไหวจนถึงขั้นไม่อยากพบบุคคลใดเลยในบางเวลา เพราะความรู้สึกตึงเครียดสะสม จุดแข็งในบุคลิกใจคอของชาวกรกฎวัยนี้ คือใจกว้าง ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวม มีสัมผัสที่หกหรือญาณที่แม่นยำ ลึกซึ้งกับเรื่องลี้ลับ มีความจำที่ดีต่อเรื่องราวทางอารมณ์และความสัมพันธ์ เชื่อในความรักที่มั่นคง ยึดมั่นในคำมั่นสัญญา มีรากเหง้าทางจิตใจยึดโยงกับครอบครัว วัฒนธรรม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดอ่อนที่ควรระวังหรือขัดเกลาคือ ติดอยู่ในอดีตหรือความรู้สึกเก่าๆ ทำให้ขยับก้าวไปข้างหน้าได้ช้า อ่อนไหวเกินควรจนทำให้ขาดความเด็ดขาดในบางสถานการณ์ เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวจนกลายเป็นความอัดอั้น เชื่อใจคนง่ายหากผูกพัน หรือถ้าโดนหักหลังก็เจ็บลึกและจดจำยาวนาน ห่วงกังวลจนกลายเป็นวิตกกังวลโดยไม่จำเป็น จิตใต้สำนึกของชาวกรกฎในวัยนี้ ยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นต่อการสร้างฐานะเพื่อคนที่รัก มีความคาดหวังให้ชีวิตมีความมั่นคงในทุกด้าน ไม่เพียงแค่เงินทอง แต่หมายรวมถึงความมั่นคงทางใจ หากสิ่งใดไม่ชัดเจน ไม่แน่นอน มักทำให้รู้สึกไม่สบายใจ และเกิดความไม่ไว้วางใจได้ง่าย ในเชิงจริตห้าของพระพุทธศาสนา ชาวกรกฎโดยทั่วไป มักมีจริตแบบวิตกจริตและศรัทธาจริตผสมกัน กล่าวคือ ใคร่ครวญก่อนทำ แต่หากศรัทธาหรือรักสิ่งใดแล้ว จะทุ่มเทจนหมดใจ จึงควรฝึกจิตให้รู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ยึดติดกับความเปลี่ยนแปลงของโลกมากเกินควร ขอฝากคติธรรมสำหรับชาวกรกฎไว้ว่า ดวงจันทร์ขึ้นเต็มดวงได้ เพราะรู้จักเว้นช่วงของความมืด ท่านใดที่รู้จักหยุดพักใจเมื่อเหนื่อยล้า รู้จักปล่อยวางเมื่อหนักหนา จะพบว่าความสุขสงบแท้จริงมิใช่การไขว่คว้า แต่อยู่ที่จิตที่พร้อมจะยิ้มแม้อยู่ในยามอับแสง จงอย่ากลัวน้ำตาในวันที่เหนื่อยล้า เพราะมันคือปุ๋ยแห่งหัวใจ ที่กำลังจะผลิดอกออกผลแห่งความเข้มแข็งอย่างงดงาม เจริญพร
ในห้วงจังหวะแห่งดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ตลอดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เมื่อพิจารณาจากการโคจรของดาวพระเคราะห์สำคัญ ประกอบกับหลักแห่งมหาทักษาและอิทธิพลของดวงเดิมแต่ละวัน พบว่ามีเงาราหูทับเรือนกรรมเก่า ดาวเสาร์เล็งเรือนชีวิต และดาวอังคารโคจรในเรือนศัตรู ทำให้เดือนนี้มีสิ่งที่ควรระวังและจุดเปราะบางที่สำคัญประการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านอารมณ์และจิตใจเปราะบางที่สุด ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎ ถูกอิทธิพลจากราหูบดบังในช่วงกลางเดือน ทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้น เกิดอาการเหวี่ยงง่าย ขุ่นมัวง่าย ฟุ้งซ่านในบางคราโดยไร้เหตุ จิตใจว้าวุ่นจนทำให้ตัดสินใจผิดพลาด หรือหลงเชื่อสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ สิ่งที่ควรระวัง ความเครียดแอบแฝง อาการซึมเศร้า หรือความรู้สึกหมดแรงอย่างเฉียบพลัน การทะเลาะเบาะแว้งในบ้าน หรือกับเพื่อนร่วมงาน การเชื่อคำพูดของผู้อื่นโดยไม่ไตร่ตรอง อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง วิธีป้องกันหรือรับมือ ให้หมั่นเจริญสติ ฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีสติทุกเช้า เจ็ดลมหายใจ แขวนพระเครื่องที่เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือสมเด็จโตเพื่อเพิ่มเมตตาและคุ้มภัยทางใจ งดการพูดคุยเรื่องที่เป็นความลับหรืออ่อนไหวในช่วงวันจันทร์และวันพุธกลางคืน ตั้งโต๊ะหมู่บูชาให้มีน้ำสะอาดใส ถวายทุกวันศุกร์เพื่อเพิ่มพลังแห่งสติปัญญา สอง ด้านสุขภาพ ต้องใส่ใจพิเศษ โดยเฉพาะโรคเรื้อรังหรือโรคจากความเครียด เดือนนี้ดาวเสาร์เล็งเรือนสุขภาพ ส่งผลให้เกิดอาการที่ซ่อนเร้น หรือโรคเก่ากำเริบ ทั้งจากระบบทางเดินอาหาร ภูมิแพ้เรื้อรัง และโรคหัวใจที่เกี่ยวพันกับอารมณ์ สิ่งที่ควรระวัง ภาวะความดันโลหิตไม่คงที่ อาการปวดศีรษะไมเกรน นอนไม่หลับ หรือตื่นมากลางดึกบ่อยครั้ง ภูมิแพ้ที่เกิดจากอากาศหรือฝุ่นละอองภายในบ้าน ความเครียดลงกระเพาะ วิธีป้องกันหรือรับมือ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด โดยเฉพาะของทอด ของดอง และแอลกอฮอล์ ทำบุญปล่อยปลาไหลเก้าตัว หรือปลาหน้าแบนในวันเสาร์แรกของเดือน สวดมนต์บทอิติปิโส พาหุง และนั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที สวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อน ขาว หรือเขียวในวันพุธ เพื่อเพิ่มพลังธาตุน้ำ และคลายความตึงเครียด สาม ด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือคนรัก เสี่ยงต่อการเข้าใจผิดและความห่างเหิน ดาวศุกร์โคจรเป็นมรณะในเรือนคู่ ทำให้บางท่านที่อยู่ร่วมกัน อาจเกิดการพูดจาที่ไม่เข้าใจกัน สื่อสารกันผิด หรือเกิดเหตุให้ต้องห่างเหินกันด้วยภาระงาน หรือเรื่องบุพกรรมบางประการ สิ่งที่ควรระวัง ความรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่สนใจ ทั้งที่จริงเกิดจากความเหนื่อยล้า การใช้ถ้อยคำประชดประชัน หรือแสดงอารมณ์โดยไม่ตั้งใจ การมีมือที่สามจากอดีต หรือคนเก่าๆกลับเข้ามาทำให้จิตใจสั่นคลอน วิธีป้องกันหรือรับมือ ให้จัดเวลาให้มีกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเย็น การดูหนัง หรือแม้แต่การพนมมืออธิษฐานร่วมกันก่อนนอน หากทะเลาะหรือขัดแย้ง ควรใช้ความเงียบแบบมีเมตตาแทนการปะทะ จุดเทียนหอมกลิ่นกุหลาบหรือจันทเทศในห้องนอน เพื่อผ่อนคลายพลังงานกดดัน ไปสักการะพระแม่อุมาเทวี หรือพระนางจามเทวี เพื่อเสริมความกลมเกลียวรักใคร่ สี่ ด้านการเงิน เสี่ยงเสียทรัพย์จากความไว้ใจหรือความประมาทเลินเล่อ แม้ดวงการเงินโดยรวมจะมีแรงส่งดีจากดาวพฤหัสบดี แต่ในจังหวะกลางเดือนถึงปลายเดือน มีดาวมฤตยูเล็งจุดรายจ่ายกระทันหัน จึงเสี่ยงต่อการเสียเงินจากเรื่องที่ไม่คาดฝัน เช่นค่าซ่อมแซมบ้าน รถ หรือค่ารักษาพยาบาลของญาติพี่น้อง สิ่งที่ควรระวัง การค้ำประกันให้ผู้อื่น หรือให้ยืมเงินโดยไม่มีหลักฐาน การลงทุนที่ยังไม่ชัดเจน หรือการเล่นแชร์วงใหญ่ การใช้เงินเกินตัวเพื่อซื้อความสบายชั่วคราว วิธีป้องกันหรือรับมือ ควรแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนอย่างชัดเจน คือใช้ เก็บ และเผื่อฉุกเฉิน ทำบุญถวายสังฆทานเนื่องในวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือน
ไม่ควรถือเงินสดจำนวนมากในวันศุกร์และอังคาร พกเหรียญสิบบาทที่มีปีเกิดตน หรือปีของพ่อแม่ใส่ไว้ในกระเป๋าเงินตลอดเดือน เพื่อป้องกันภัยทางการเงิน ห้า ด้านการงาน ระวังการขัดแย้งภายในองค์กร หรือผิดพลาดจากความไว้ใจคนผิด ดาวอังคารโคจรในเรือนอุปสรรคทำให้มีปัญหาเล็กน้อยถาโถมเข้ามา เหมือนงานที่ควรเรียบร้อยกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือผู้ร่วมงานไม่สนับสนุนตามที่คาดหวัง อาจมีคนใส่ร้ายลับหลัง หรือแย่งผลงาน สิ่งที่ควรระวัง การลงชื่ออนุมัติ หรือเซ็นเอกสารโดยไม่อ่านรายละเอียด การไว้ใจผู้ใต้บังคับบัญชาหรือหุ้นส่วนมากเกินไป ความขัดแย้งกับคนในตำแหน่งที่เท่าเทียมกัน วิธีป้องกันหรือรับมือ อย่าพูดเรื่องเป้าหมายของตนในที่สาธารณะ หรือกับผู้ที่ยังไม่ไว้ใจ สวดมนต์คาถาพระพิฆเนศและบูชาพระพิฆเนศก่อนเริ่มงานทุกเช้า หลีกเลี่ยงการออกหน้าในงานสำคัญ ให้ทำหน้าที่ด้วยความสงบและถ่อมตน หากมีโอกาสไปไหว้พระนารายณ์ทรงครุฑหรือพระอินทร์เพื่อเสริมบารมีปกป้องภัยในหน้าที่ สรุปจุดเปราะบางประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราศีกรกฎ อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี ได้แก่ หนึ่ง อารมณ์และจิตใจอ่อนไหว เสี่ยงขัดแย้งและเข้าใจผิด สอง สุขภาพจากความเครียด โรคเรื้อรังกำเริบ สาม ความสัมพันธ์ในบ้าน มือที่สาม และความห่างเหิน สี่ การเงินรั่วไหล จากความไว้ใจหรือเหตุฉุกเฉิน ห้า การงาน ความขัดแย้งจากการวางใจคนผิด ข้อแนะนำสำคัญ คืออย่าหวั่นไหวแม้โลกจะหมุนแรง ให้ใช้เดือนนี้เพื่อทบทวนภายในมากกว่าการเร่งรุกภายนอก เสริมตนด้วยความสงบ สติ และเมตตา แล้วสิ่งใดๆที่เปราะบางจักแปลเปลี่ยนเป็นแสงแห่งปัญญาอันทรงพลัง เจริญพร
เมื่อพิเคราะห์โดยละเอียดตามศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ไทยที่ได้กล่าวมาแต่ต้น จะเห็นได้ว่า เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาแห่งบททดสอบ และการเปลี่ยนผ่านอันสำคัญของท่านผู้เกิดในราศีกรกฎ อายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปี แม้ดาวเคราะห์หลายดวงจะโคจรส่งผลกระทบทั้งด้านอารมณ์ สุขภาพ การเงิน และความสัมพันธ์ แต่หากท่านตั้งมั่นอยู่บนทางแห่งปัญญา ประคองตนด้วยสติ รู้จักวางใจให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ก็สามารถผ่านพ้นความเปราะบางทั้งปวง และกลับกลายเป็นพลังหนุนเสริมชีวิตให้มั่นคง และเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นได้ ท่านเป็นผู้ที่มีหัวใจเปี่ยมด้วยเมตตาและความเสียสละ การเรียนรู้ที่จะหันกลับมาดูแลจิตใจตนเองมิใช่สัญญาณของความอ่อนแอ หากแต่เป็นวิถีของนักรบทางใจผู้แท้จริง ขออาราธนาคุณแห่งพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวาทุกพระองค์ จงอำนวยพรแก่ทุกท่านที่ได้สดับรับฟังคำพยากรณ์นี้ ให้ชีวิตท่านทั้งหลายจงรุ่งเรือง ดำเนินด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีโชคลาภวาสนาไหลมาไม่ขาดสาย สุขภาพแข็งแรง สติปัญญาเฉียบแหลม และมิตรสหายรายล้อมด้วยความรักและปรารถนาดี ขอให้ทุกย่างก้าวในเดือนนี้นำพาท่านไปสู่ความสุข สงบ และสำเร็จดั่งใจปรารถนา หากสิ่งใดขวางหน้า ขอให้ท่านมีพลังใจยืนหยัดเหนือมัน หากสิ่งใดอยู่ห่างไกล ขอให้ท่านมีกำลังศรัทธาเดินไปถึงมันด้วยความมั่นคง และท้ายที่สุดนี้ หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ช่วยส่งต่อแสงสว่างนี้ให้ผู้ที่ท่านรัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคำพยากรณ์ดีๆ และข้อคิดเสริมพลังชีวิตในทุกเดือน ด้วยจิตเคารพอย่างสูง เจริญพร